นี่ห้องของฉันเธอน่าจะมาผิดห้องแล้วละ อ่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยศูนย์การฝึกทหารวิทยาลัยนี่เป็นการฝึกครั้งแรกพวกงั้นตั้งใจและอย่าเล่นกันละส่วนยินอยู่ที่ไหนเนาะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันได้เห็นชวนยินแบบนี้โมนานหรือว่าผู้ชายหล่อๆตรงนั้นจะเป็นแฟนของเธอหรอเปล่าอาก็แค่เพื่อนเก่านะลูกพี่เฟยหวนผู้ชายคนนั้นคงไม่ใช่แฟนลิงตุงหรอกใช่ไหมไม่รู้นะหมายังไงใช่หรือเปล่าเฮ้อผู้ชายน่าสมเพชแบบนั้นฉันไม่สนใจหรอกปรมาจารย์โมปรมาจารย์โมจริงๆด้วยบังเอิญจังเลยนะคะท่านก็มาด้วยเหมือนกันหรอ ใครฟะบังเอิญจริงๆนะครับอาจารย์ชิงหวานเชื่อหรอคะฮ่าฮ่าจริงๆแล้วท่านฉันได้ยินมาว่าท่านท่านเข้าเรียนที่นี่เลยมาเยี่ยมนะคะจริงหรอครับอันนี้ยาขายยาซะแล้วครับ ท่านโมนี่ใจดีจริงๆนะคะแต่ว่าไปท่านโมรู้หรือเปล่าครับว่ามีปรมาจารย์แอบเข้ามาที่นี่แบบลับๆด้วยนะเฮ้เฮ้ยผู้ชายคนนั้นเป็นใครวะถึงได้ไปคุยกับหัวหน้าเราแบบนั้นฮะใครจะไปรู้ล่ะแต่ที่แน่ๆแบ็คใหญ่แน่ๆกูรู้สึกถึงรังสีพระเอกนะนั่นเขานี่หลังการฝึกหอประชุมมหาวิทยาลัยได้ยินเรื่องที่หยวนชิงฉีจะเข้ามารวมงานปาร์ตี้ไหมจะมาจริงอ่ะถ้ามาจริงแล้วก็งานนี้ได้สนุกแน่ๆฮะพวกเรานี่โชคดีจริงๆเลยนะที่จะได้เห็นหยานชิงหยวนแบบนี้ตั้งตารอเลยแหละฝากเช็คด้วยนะทุกคนที่มีบัตรนักเรียนใครทำหายหรือใครทำพังจะต้องเสียตังค์ลูกพี่เฟิ่งพวกนั้นแหละครับที่ทำร้ายพวกเราพวกนั้นงั้นเหรอคุณนักเรียนพวกเราสงสัยว่าพวกนายเอาของอันตรายเข้ามาพวกนั้นช่วยไปที่กำแพงแล้วหันหน้าเข้ากำแพงด้วยจ้าอยากตรวจก็ตรวจเงี้ย มีคนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ตรวจล่ะ ทำไมต้องมาตรวจแค่พวกเราไร้เหตุผลชะมัดไร้เหตุผลงั้นหรอกกล้าพูดนักนะถ้าพวกแกไม่ฟังฉันแล้วก็ฉันจะไล่พวกแกออกไปซะ ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายมาอยู่ตรงนี้นะบัดนาวถ้าไม่ล่ะพวกนายรู้ไหมว่าพวกนายเห็นไหมสภานักเรียนพวกมันกลั่นแกล้งเด็กใหม่อีกแล้วแบบนี้มันจะเกินไปแล้วนะพ่อของฉันเป็นประธานการขนส่งฉันจะส่งเรื่องนี้ทำให้พวกแกถูกลงโทษให้ได้เลยอ๋อเหรอนายรู้หรือเปล่าว่าฉันร่วมมือกับตระกูลชาวอยู่นะเร็วๆนี้จะเข้าสู่การขนส่งอุตสาหกรรมด้วยระวังด้วยละว่าจะโดนเด้งนะลุงฉันใหญ่ใครจะกล้าไล่ละออกไปซะ เดี๋ยวฉันจัดการเองยอมนั่นเหรอ โมนานแกกล้าตบฉันเตรียมใจไว้เถอะ ลูกพี่เฟิ่งนี่คือการลงโทษที่พวกแกใช้อำนาจในทางที่ผิดพวกแกอยากโดนด้วยไหมล่ะรีบพาลูกพี่ไปโรงพยาบาลด่วนเลยหอประชุมมหาวิทยาลัยโมนานนะนานชิงฉีนานชิงฉีชวนยินอยู่แถวๆนี้ที่นี่เหรอนั่นไง นักศึกษาศิลปะการต่อสู้ทำไมถึงได้ตามชวนยินล่ะพูดมีอะไรก็รีบพูดมาฉันไม่เข้าร่วมงานไหนทั้งนั้นแล้วพอครอบครัวของเธอเชิญพวกมันไปเองมันก็เกิดเรื่องแบบนี้ตลอดเฮ้ยตามเมียฉันทำไม บอกมาซะใครส่งแกมา เป็นนายได้ยังไงชวนหยินไม่เป็นไรนะโมนานแค่ของเล่นนะไม่เป็นไรหรอกนายเข้ามาในห้องน้ำหญิงได้ยังไงนี่ฉันเห็นคนเดินตามเธอมาฉันเลยมาเช็คดูแค่นั้นแหละงั้นเหรอเดี๋ยวคนเข้ามาเห็นก็เป็นเรื่องหรอกโอเคโอเค เจ้านั่นหนีไปงั้นเหรอหนีไปทางนั้นหรือ มีคนอยู่แฮะนายอีกละผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะใจร่มๆเข้าไว้พี่ชายได้โปรดอาญาถ่ายติดเจ้านั่นด้วยงั้นเหรอส่งต้องส่งให้พวกฤทธิ์มืดตรวจดูแล้วส่งไฟทั้งหมดนี่มาให้ฉันเข้าใจนะได้ครับได้ครับฉันเนี่ยนะได้แผลลูกพี่เฟยมีเลือดติดอยู่ที่แขนด้วยแหละถ้ายังไม่หยุดถ่ายอีกเชื่อไหมว่ามันจะมีเลือดออกที่หัวของนายอ่าขอโทษครับขอโทษครับพอดีมันเคยชินนะห้องประชุมที่จัดงานเวทีชิงฉีชิงฉีชิงฉีสุดยอดเลยนะเนี่ยชิงฉีสุดยอดฉันรักเธอชิงฉีการแสดงนั้นมันสุดยอดเลยและโชคดีจริงๆที่ได้ดูยิ่งกว่านั้นฉันไม่คิดเลยว่าจะได้เข้าได้เข้ามหาวิทยาลัยที่มีดาราแบบนี้นายคิดไงล่ะสวยก็สวยเสียงก็ดีรักเลยอะดิ วันนี้ก็เฉยๆนะแต่ก่อนดีกว่านี้เยอะอะไรนะโมนัน นั่นมันนักร้องเสียงสดนะมันจะดีกว่านี้อีกงั้นเหรอ ฉันรู้จักกับชิงฉีแบบส่วนตัวนะเพราะฉะนั้น ฉันเลยได้ฟังมาเยอะแล้วล่ะจริงดีแนะนำให้ฉันรู้จักบ้างสิ ฉันน่ะอยากจะถ่ายรูปกับเธอนะได้ได้เดี๋ยวฉันบอกเธอให้ก็แล้วกันนะ ถ่ายสิใครเอ่ยหนานชิงฉี ไหนขอดูไหนขอดูรูปหน่อยสิเพื่อนร่วมห้องของนายนี่เป็นคนดีจังนะสำหรับฉันแล้วมันก็เหมือนกลุ่มเด็กนั่นแหละ
พี่ชายยินดีด้วยนะคะที่วันนี้ประสบความสำเร็จในการเป็นสมาชิกกองกำลังพิเศษนะคะวันนี้ต้องฉลองแล้วละนั่นมันดาราหนานชิงฉีนี่จริงด้วยแหละ
ฉันกับเธอเคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันมาก่อนให้ฉันแนะนำให้รู้จักเอาไหมล่ะเอาสิไงหนานโมนานด้วยเหรอเนี่ยไม่เจอกันนานเลยแหละ ชิงฉีฉันขอแนะนำให้รู้จักเฉียวชิงหยุนเขาเป็นรองประธานชมรมเทควันโดได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกหน่วยพิเศษด้วยละยินดีที่ได้รู้จักนะ นางก็พูดเกินจริงไปหน่อยฉันยังเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นแหละผู้อาวุโสเห็นว่าอนาคตของฉันยังไปได้ไกลก็เลยได้รับเลือกนะโมนานฉันได้ยินมาว่านายหาเรื่องเฟิ่งนี่ใช่ไหมใช่ไหมทำไมไม่มาดื่มด้วยกันแล้วถามเขาล่ะเผื่อจะช่วยอะไรได้ไร้สาระโมนานนี่แก ชิงฉีฉันชิงฉีไปกันเถอะได้เลย โมนานว่าไม่มีอะไรหรอกแค่ไม่มีอะไรหรอกแค่อยากจะถามนะ ที่นายเข้ามหาวิทยาลัยที่นี่เพราะคนคนหนึ่งใช่ไหมเธอต้องสุดยอดมากแน่ ใช่เธอชื่อหยวนหนิงนะอย่าถามมากกว่านี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันไปส่งเธอไม่ต้องล็อกฉันกลับคนเดียวได้ถ้าเกิดโดนพวกแอบถ่ายถ่ายติดนายขึ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องแน่เลยเจอกันคราวหน้าอาจจะลืมแนะนำเธอให้ฉันรู้จักด้วยล่ะ ว่าไงพบตัวคนที่จู่โจมซวนหยินแล้วงั้นเหรอใช่ครับพวกเขาทั้งหมดมีแปดสิบแปดคนคนที่จู่โจมเราได้ระบุแล้วและได้รับตำแหน่งมาแล้วด้วยเยี่ยมเต็มตัวและเตรียมเคลื่อนไหวภายในหนึ่งชั่วโมง